จังหวะนี้เราก็ได้
ผมก็รีบคิดไกลเกินไป
Sae กันมาแล้วนะฮะ เราก็จะมาทดสอบ skill กัน โดย skill แรกนะฮะ skill C ก็จะเป็นการส่งให้เพื่อนแบบสวยๆ เฮ้ย เดี๋ยว อยู่ดีๆทำไมมันใช้วิ่งได้ อย่าบอกนะว่า
คุณ
เอา skill มาผิด <laughs> กูสับเปิดคลิป
<laughs>
โอ้เช่สับเปิดอย่างดี
รีเลยรีแต่ต้นเลย
ลืมอ่านลืมอ่านไปเลยทีเลย
รั่วเลย ผัด
ก็รั่วเลยรั่วเลยเจองี้
รั่วเลย
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
พลาดละพลาดละ
กำลังจะ
กูพลาดละพลาดละ <coughs> โอเค งั้นเราข้ามไปใช้ skill V กันเลยดีกว่า skill V ก็จะเป็น เอ๊ะ
<laughs>
ดีมอนอย่ากวนดีกำลังจะกด skill อ่า มันเป็น skill ที่แบบว่า เวลาศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ย เราก็จะแบบว่า เหมือนใช้ซันเดย์วิตันอะหลบไปหลังศัตรูเงี้ยปุ๊บ แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อน
โอ้โฮ
ลินเจส่วนเออโอเค เดี๋ยวเรา skill C ดีกว่า
อะไรสตันสตันด้วย
skill C มาละ skill C มาละคุณคุณ skill C จะมาละ คุณลองไปยืนลงไอ้ตรงสนามโกเราหน่อย ผมจะลองยิงตั้งแต่ตรงนี้ผมไม่รู้มันจะส่งได้ปะ
ผมอยู่หน้ากอผมเลย
อันนี้ อ่า
ไม่เป็นไร
อันนี้คือเขาอัปเดตมาแล้ว หรือว่าอันนี้คือสปอยล์อะครับ
เอาแล้วนะ
อัปเดตครับ
กดปุ๊บ ปุ้ง ก็
อัปเดตมาแล้วด้วยอืม
ถือว่าไกลนะ แต่มันไม่ได้ไกลมาก
ประมาณนี้ ประมาณนี้หนึ่งสองประมาณหกช่องอ่ะคุณช่องสนามอ่ะประมาณหกช่องสนาม
ผมยิงตั้งแต่ไอ้ล็อกโกเขาเลยนะ
ตั้งแต่ตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ยใช่ปะ
ปุ๊บ แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนเงี้ย เออว่ะ น่าลองเอาไปเล่นเป็น support เอ้ย มัน cooldown เร็ววะเนี่ย
มันเป็นกองกลางอ่ะคุณไม่เก่งเก่งเก่งอ่ะอันนี้เก่งแน่นอน
ปุ๊บ มันส่งแบบข้ามเพื่อนแล้วมันแทบจะวนกลับไปหาเพื่อนเลยคุณ
เก่งเก่งเก่ง
แบบแทบจะล็อกเป้าเพื่อนอะ
แอะ
ครับ
โอเค เรามารอดู
อืม
เสร็จ
ulti กัน
มันน่าหงีไหม?
แล้วใครได้ ulti
くそ、もう一回。
ได้เวลา
ต้องไปหาตังค์อะไรอย่างเนี่ยเพราะผมไปหาตังค์ไป
หมวกใคร
ไม่ไหวไม่ไหว
โอเค ออก
เออไม่ทำไมตรงนี้อ่ะ
ออกเลยไหม?
Lucky Spin
อย่างงี้ต้องกรี ผมผมออกไปฟาร์มตังค์กับคุณพอดี
เฮ้ยทุกคนลอง ลอง ลอง ลองมายืนขวางหน้าดูหน่อยดิ ลอง ลองยืนขวาง ขวางหน้าดูหน่อย อ่ะ สม สมมติบัง บังไว้ปุ๊บ อ่ะ บัง บังปุ๊บ โดน โดนบังอยู่ หลบ หลบ แล้วก็ใช้นี้ส่งต่อ เออ มันส่งแม่นอยู่นะ
อืม
แบบถ้าคุณกระโดดหลบอ่ะ มันแทบจะโค้งตามเลย
ถึงได้
ถือว่า Sae ก็
ชุดใหม่ไม่สวย
ดีอยู่แหละมั้ง แต่ถ้าสำหรับนัก
แต่มันมัน stun มัน
เออ
ยิงแล้ว
stun
ก็ตาม
ไม่แนะนำ
มัน stun เหมือนแบบเหมือนเหมือนมาจิล่ามันเหมือนมาจิล่า
เอองั้น พวกผมไปฟาร์มตังค์ก่อนนะ
โอเคครับ
ไปฟาร์มตังกันไหมผมว่าพวกผมจนมาก
อืม
เดี๋ยวนะคุณมีสามแสนคุณไม่ได้ได้ไงวะเนี่ย
อ้ายมันคนจน
ส่งกันมาหน่อยฮะ
หมดตัวผมหมดตัวแล้วล้มละลายเอาจริง
เราไม่น่าเอาตังค์ไปสุ่มเล่นๆกันเลยเนาะ
แต่เขาบอกว่า เออ lucky spin อ่ะมันโอกาสห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
คือประเด็นคือผมมีอยู่สองแสนกว่าไงสองแสนกว่าผมสุ่มไป
ชื่อหมอวะ
ได้เฉยเลยเหลือห้าหมื่นเหลือห้าหมื่นกว่า
เหลือตั้งห้าหมื่น
รู้สึกว่า Sae นี่จะ support ว่ะ
ไอต้า ไอต้าไอต้ามันมีโค้ดหรือเปล่าโค้ดโค้ดโค้ดอยากได้โค้ด
มีคนครับมีคนเดี๋ยวผมส่งให้นะ
เออซื้อโค้ด
เดี๋ยวผมดูโค้ด
โค้ดใหม่มายังหนอ
เห็นแต่โค้ดห้าแสนเคอ่ะไม่เห็นโค้ดอื่นเลย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราไป
นี่นี่มีคนห้าแสนเคอีกคนหนึ่ง
อีกโค้ดหนึ่งยาวเหมือนกัน
เราลองสุ่มหาลินกันดีกว่า จังหวะนี้
โอ้โหจะเอาทั้งพี่จะเอาทั้งน้องเลยคนนี้
<laughs> แปลกๆวะ
เป้งๆเนาะคำพูดเจ้าทั้งพี่เจ้าทั้งน้อง
คำพูดมันแปลกๆวะเอาทั้งพี่เอาทั้งน้อง
โอ้แปลกๆอ่ะ
ผมเอาหมดครับ
โอ้ยดูแกพูด
ผมว่ามันเกลืออยู่นะเกมเนี้ย โอกาสออก ศูนย์จุดห้า ประเด็นคือถ้าได้ Sae อีกรอบนี่คือร้องไห้แน่
มาไม่ทันหรอกครับมาผมไม่ทันหรอก
เป็นไปได้ไงวะห้าหมื่นมันจะได้ยังไงวะเนี่ย
เอ๊ะแต่ชุดเท่มากเลยผมชอบว่ะ
ผมว่าผมจะลองส่ง
มันมันปรับชุดมาใหม่เหรอ ผมไม่เห็นเลย ผมไม่ได้สังเกต
อุ้ยมันมีแพ็คมาใหม่ด้วยอ่ะแพ็คมาใหม่อะเอ่อสิบสี่นาทีอ่ะเอ่อเห็นไหมเก้าสิบเก้า
อุ้ยเอาสิ
Robux สามหมื่นรู้สึกไม่ค่อยคุ้มยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเก้าโลได้สามหมื่นเอามาสุ่มว่ะ คุ้มอยู่นะ
ทาสการตลาดทาสการตลาด
การการตลาดเออมีร้อยกว่า Robux อ่ะ
โอ้ยหมื่น
เอาไงดีวะ
ซื้อไปเลย
สองหมื่นกว่ายังลุ้นใจจะขาด แล้วนี้แค่ห้าหมื่นมันจะได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้
ไปฟังกัน
จะโดนเกมหลอกขายแล้วช่วยด้วย
จริงคุณ
จะโดนเกมหลอกขายช่วยด้วย
ผมลองลองสุ่มตังค์หมดนี่เดี๋ยวผมจะรอเดี๋ยวเราไปฟาร์มตังค์กันดีกว่า
กำลังจะโดนเกมหลอกขาย
ผมธนาคารสามแสนนี่ก็ทำ
ทำไมมันวนมาเอาลินมาหลอกล่อหลายรอบจังวะ เหมือนจะได้ลินนะ
เฮ้ย
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลิน
ได้นางอีได้นางอี
คุณดูมันหลอก
เย่ เบต้าเราได้นางอี การันตีได้นางอี โอเคเราเก็บแบบวาซาบิ
ไอ้เมื่อกี้ซี่ได้ทั้งนางงีได้ทั้งชิโดเลย โอ้โห
มันแบบเที่ยวแบบว่า
โคตรเกลือ ปะไปหาตังค์กันดีกว่า ได้เวลาลองเล่นละ เฮ้ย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 เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าโฟมันมีมาใหม่ปะเฮ้ยโฟมาใหม่นี่ว่ะ
ใช่มางานอันหนึ่งมางานอันหนึ่ง
โอเวชั่น เฮ้ย ลำบากกูมาหาอีกแล้ว ไม่เป็นไร เอ้ยแต่ตังค์หมดอ่ะ เออทำไมไม่เอาตังค์มาสุ่มหาโฟวะเมื่อกี้ เฮ้ย
เออผมไม่เอา
อืม
อุ้ย
ผมไม่เอาสไตล์แล้วผมเอาโซแทน
เฮ้ยทำไมมันดูออกง่ายจังวะ
เฮ้ย คุณไอเฮ้ยเออเซิร์ฟเซิร์ฟ
กูไม่น่าพูดเลย
เฮ้ยเออ ผมผมธรรมดาเขา เขาใช้แบบตัวอะไรไม่รู้อ่ะ เหี้ย
น่าจะลินมั้ง
ตึงเปรี้ย
มันมันเป็นท่ายังไงมั่ง มันมีท่ายังไงมั่งเมื่อกี้
ดูแบบ
ถ้ามันวาร์ปหลบนี่ชัดเจน ไซ
มาใหม่อันนึงว่ะเดี๋ยวลองดูหน่อย
อุ้ยออกยากแน่ โอ้ยแม่งเอ้ย หมดแล้วอ่ะ อยากรู้โฟใหม่ว่ามันเป็นไง อ่าจบละ
บัฟใหม่คืออะไรวะเนี่ยอะไร
กูได้แก๊สบัตเตอร์ เออ ไหนแพ็คไหน แพ็คไหนอ่ะที่ได้ตังค์เยอะๆ
คุณ
ไหนวะ
ผมไม่อ่า เก้าเก้า Robux เอ่อได้สามหมื่นอ่ะแล้วก็ได้อีกห้า spin โชคดีอ่ะ
ผมไม่เห็นมีปะ
อืม
คุณไม่ซื้อเซตที่มันขึ้นให้อ่ะที่คุณกดบ่อยๆอ่ะ
ตรงไหนวะ
บัฟบัฟ บัฟใหม่ได้อะไรวะ
ไม่รู้ ยังไม่มีใครได้ นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้โหเฮียเค็มปีเลยว่ะไม่ได้
แพ็คลิน อันนี้คืออะไรวะ
โอ้ยรู้สึกเบียว
เหมือนเป็น quest เหรอ
อยู่ดีๆก็เบียว
เฮ้ยลินนี่หว่า
มันแบบ
อัน
สกิลสกิลสกิลมัน
เฮ้ยลิน
อันนี้คือได้เหรอ
แบบว่าแบบเตะโค้งอะแบบเตะโค้งเลยอะ
มันคืออะไรอ่ะคุณอันเนี้ย
หึ
จริงไม่เถียง มึงผ่านหน้ากูมึงขอให้กูก็ได้เหี้ย เอาออกมาเถอะ
ลินโกเอฟเฟก
สักดอกดิ
อันนี้คือถ้าเรา
เออ
ทำ quest แล้วเราจะได้โกเหรอ เอ้ยเราเราเราจะได้ตัวลินเหรอ
มันมันเป็นท่ามันเป็นท่าลิงกับกรอบแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะอันข้างล่างสุดอ่ะ
คืออะไร อ๋อ ถ้าดีใจเหรอ ชิบหายละ เออเมื่อกี้เผลอไปกดตัวลิน คือมันให้เอาลินเลยเหรอ
อืมครับ
แม่งเอ้ย
ผมก็กดลิงไปแล้ว
ไม่รู้อะช่างมันปะเราไปหาตังค์กันดีกว่าทุกคน
นี่มันท่าลิงกับกรอบรูปลิง
เราไปหาตังค์กันดีกว่า
เดี๋ยวเวลาหาตังค์แล้ว หาเซิร์ฟเดียวกันเลย
เอาแล้วมันเลือกแล้วมัน
หา
เลือก
ใช่ใช่
เซิร์ฟเดียวกันจะได้
ได้อันเดียวเหรอวะ
เราช่วยกันเล่นเราช่วยกันเล่น
ปั๊มเงินกันแล้วหาเซิร์ฟเดียวกันแล้วปั๊มเงินเลย
เออ
บอกว่า
เอายังไงอ่ะ
หาซื้อไปกันแล้วปั๊ม
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น
เดี๋ยว
ตังค์ดีกว่าผมว่า
ใช่ฟาร์มตังค์กันดีกว่า เออผมอัดคลิปไปลงด้วยเลยแล้วกันเผื่อแบบ
เดี๋ยวครับ
ได้ลองเล่นลินกันบ้าง เดี๋ยวผมลองเล่นเอ้ยลองเล่น
เดี๋ยวเขาตามผมมา
Sae แม่งเอ้ย เงินสองแสน
เข้าตามใครอะครับ
เหลือสองพัน
รอบนี้อัปเดต
เข้าตามใครครับ
โอ้โห ตามหมดเลย
เออเซิร์ฟวีเซิร์ฟไกล
ตังค์หมดตัวเหลือเหลือสองร้อยว่าเมื่อกี้ผมเช็คครับ
เนี่ยลินเนี่ยลิน เนี่ยลินนี่เฟยอันตีอ่ะเขาดูดิ
ผม
โอ้ผมเหลือตังค์หกร้อยห้าสิบสามบาท
ไม่อันตี ไม่โดนตีทำอะไร
จริงผมอยากเห็นอันติมเอาเราได้อยู่คนละฝั่ง
เซิร์ฟพวกคุณเต็มอะผมเข้าไม่ได้
เฮ้ยเสื้อสวยอะเนี่ย
เซิร์ฟคุณเต็ม
ลินยังไม่ลินยังไม่โชว์ท่าเลยให้ลินโชว์ท่าหน่อย เมื่อกี้
เซิร์ฟคุณเต็มอะแต่
ใครรังแกลินวะ
เล่นเซิร์ฟ
แล้วนักยิงประตูอย่างผมแม่ง
เต็มครับ
แย่งบอลไม่ค่อยเป็นซะด้วยชิบหายละเฮ้ย
นี่ไงอันตี
เฮ้ย อันติลิน เอ้ยคุ้มค่า
อ้าว
มันยิงเลยเหรอเฮ้ยยิงไวมาก
แค่เนี้ย
รู้สึกว่า skill V เหมือนจะกดไม่ได้นะ
รูปแรง สกิลสกิลเท่นะแต่คนยิงยิงไม่โดนคนยิงยิงเข้า
มันต้องมีบอลว่ะ เฮ้ย
<laughs> อะไร
ซิกซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอยเพื่อนส่งมา ส่งมาเร็วอยากจะโชว์ท่าหน่อย นี่
อืม
ปุ๊บส่งสวยๆ งงอะดิ เอ้า <laughs> ทำไมเป็นงั้นเนี่ย
ทำไมเสื้อมันสวยขึ้นมาหรือคิดเอง
เสื้อสวยขึ้นเสื้อสวยขึ้นเขาแบบเพิ่มมา
เสื้อสวยขึ้นก็จริงแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบอ่ะ
ไม่รู้อ่ะสวยดีอ่ะ
อย่างน้อยมันก็ดูง่ายกว่าอันที่แล้วอันที่แล้วแบบไม่จะขาวก็ขาวไม่จะดำก็ดำอะดูไม่รู้เรื่อง
มัน มันทำให้ตัวผมยืดอ่ะตัวผมไม่เรียวแล้ว
หรือจะดำแดง หรือจะดำแดง
สวยโฮลี่ส่งมาหน่อยอยากลองใช้ skill อะ
คิดเอง
หืมอะไรนะผมไม่ได้ยิน
เมื่อกี้โฮลี่น่าจะส่งมาแล้วก็วิ่งขึ้นหน้าไปเลยเดี๋ยวจะส่งให้แบบสวย
อ๋อโอเคผมได้ยินแล้วคุณอยู่ไหน
ส่งมาสิจ้า
คุณอยู่ไหนอะ มองไม่เห็นเลยว่ะ
ๆว่ะ ไม่ซูมจอดู
ตัวอะไรเอาคุณ
ส่งมา
มัน
ไปขึ้นหน้าเอาไป
คุณอะขึ้นหน้าไปเลยเดี๋ยวผมหลอกล่อมันก่อน
ไปเลย Sae
ปึ๊บโยกแบบสวยๆ
ดู Sae เดวิดจอห์นสัน
ฟิวเป็นไงโค้งแบบโค้ง
อ๋อ
โอ้โห
เข้าตีนอ่ะ เอ้า
ฮะ
ผิดหวัง
คุณอย่าผิดหวังและคุณอย่าคาดหวังกับอะไรผมมาก
เป็นตังฟรีแล้วแหละ
นะฮะ
เดวิดจอห์นสันชัดๆนี่ก็เดินอย่างเดียว
ส่งมาเร็วส่งมาเร็ว
ลูกสุดท้ายเอาไป
ชนะปะเนี่ย
เข้าอยู่แล้ว
ไม่เข้า
ชนะเฉย
ไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้า
ชนะได้ไงวะเนี่ย
คุณรับได้ไง
สมมาไข่
นมสดหมกไข่
โซพวกใคร
รู้สึกว่าอยากลองเล่นลินมาก
ตังผมอยู่เท่าไหร่วะผมเปลี่ยนสไตล์แล้วเนี่ย
ลิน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 
ผมว่าผมกลับควรกลับไปเล่นชิโดว่ะผมแม่งไม่ค่อยเล่น
ลินลิน
<laughs> ไม่ค่อยเล่นใจ
ตัวถ้า ถ้าคุณให้เพื่อนเอาถ้าคุณให้โซเป็นคนเล่นตัวนะ
มันโอน มันโอนกันได้ไหมอ่ะ
ผมว่าตึง
เออมันมันสลับสับเปลี่ยนไปให้เพื่อนได้ป่าวะผมอยากลองเล่นลินมาก
ไม่ได้โกงผมมาก สวย
เอ้ยไอ้นั่น เบต้าไหนวะเบต้าไม่เอาฝั่งเดียวกันวะหาตังค์
หาตังค์
ส่งมาเร็วโฮลี่เดี๋ยวส่งกลับ สวยมาก รออยู่ตรงนั้นได้เลย มันส่งแบบโค้งๆสวยๆอยู่แล้วว่า
มาบ่อยจัง
นอนๆ เป็นไง สวยจัด เอาว่ะต้องเล่นเป็นตัว support บ้างแล้ว เราต้องหาคนที่ยิงหน้าแบบโหดๆไว้ใจได้
ทำไมผมได้ตังค์เลยอ่ะ
โอ้ เมื่อกี้ผมกดยิงแล้วนะมันมีคนมาบังเหรอวะ ส่งไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย ulti ผมมา ulti ผมมา ulti ผมมา ส่งมาเร็ว
อยู่ไหนก็มาหานี่สิมามาหาฉันสิ
แกน่ะไม่มีวันได้บอลอีกต่อไปแล้ว
สกิลบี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  แต่แบบ มันดอกมันดอกบอลข้างหลังอะไอ้ยมันดอกบอลข้างขาแล้วก็ปิ้ง ผมชอบว่าผมเคยทำได้อยู่อะพี่ว่า
เฮ้ย ulti มันหมดช้ามากแล้วมันก็แบบเหมือนใช้ได้หลายรอบกับคุณมัน cooldown ไว้อยู่
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยกูเจอโปร กูเจอโปร
เอ้ยมันมันเริ่มหมดเรื่อยๆแล้วเหมือน ulti ใช้ได้อีกรอบ อันโทรี่ส่งมา
อืม กูเจอโปรกูเจอ ไอ้เหี้ยใช้โปร
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไง
ขนาดใช้ ulti มัน
รอบดากไอ้เหี้ย มันได้มันได้รอบสองมันได้มันได้สองรอบมันได้สองรอบไอ้เหี้ยรอบดากสัตว์รอบดาก
เชี่ยเหลือเหลือ ulti ที่สามารถใช้ร่วมกับบีได้ เฮ้ย จริงปะเนี่ยใช้ได้เกือบหลาย skill เลยเหรอ เฮ้ยเบต้าส่งมาหน่อยจะรีวิว skill V skill V พร้อม ulti คุณคุณคุณจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอาหมดแล้ว เพราะว่า
อ้าวจบละ
แม่งเอ้ยเบต้าขัดจังหวะวะ ว่ะ เนี่ยลำลำบากต้องไปแบบรีวิวแก้อีกละแต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ skill มาว่ะ เชี่ยเท่ชิบหายเมื่อกี้
เท่มาเท่มาเมื่อกี้มันรอบดากเท่จัดอะ ผมชอบผมชอบจริง
เอ้ยกดไม่ทัน ติดเล่นไปหน่อย เออ
โอ้โหผมโดนไม่ทันโทษโทษโทษระยะใกล้ไม่งจุบปากเลยไอ้เหี้ย ระยะระยะระยะจุบปากเลยอะ
skill อื่นมันเปลี่ยนอ่ะคุณ พอพอพอกดใช้อ่า ulti ปุ๊บ skill C แม่งเปลี่ยนเลยเมื่อกี้
สกิลอื่นมันก็เปลี่ยน ใช่ใช่ใช่สกิลซีเปลี่ยนสกิลบีเปลี่ยนสกิลบีเปลี่ยน อยากได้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  อยากได้อยากได้
เอ้า หัวมันหมูนายมาทำอะไรน่ะ ปุ้ง
สวย
จริง เนี่ยถ้าถ้าคุณโซได้ไปนะตึงแน่เลย แม่งยิ่งกว่านากิอีกอะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ดูเขาโตแม่งเลยแล้วกลับมาหา กลับมาหาด้วย
เหี้ยเซิร์ฟ
ส่งมา
เซิร์ฟกูมีโปรตัว
ส่งมาเร็วมันหมูพุง ได้เวลาโชว์อีโก้อีสเตอร์
เฮ้ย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 
<laughs>
เฮ้ยเชี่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 ยโกโกอยู่นี่โก
ลืมไป ลืมไปว่าโกมันมามันคนละคน
โกผมอยู่นี่โกผมอยู่นี่
เออ
กลับมาเตือน
อ้าวเปิดใกล้คนอย่างนั้นโดนสไลด์แน่ ศูนย์จุดสาม วินาทีสามารถขโมยได้เพื่อนเอาให้ได้ พลาดแล้วพลาดแล้วสไลด์พลาดแล้วสไลด์ดักหน้าได้นั้นน่ะ คุณสู้ๆ ส่งมาให้ผมซะโฮลี่ขึ้นหน้าไป
เบต้าเรามาช่วยแล้ว
ไปเลยเพื่อน เราไว้ใจนายอ้าวแล้วทำไมมันไม่โค้งวะ ผิดแผนผิดแผน เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันไม่โค้งกลับมาหาคนวะ
โอ้โห
โฮลี่ยิง
เฮีย
สวย
ไม่ทัน ไม่ทัน
โยคุโซดึงดาวอันดับไม่ได้ ผมควรลบคลิปนี้เราไปถ่ายคลิปใหม่ดีไหมเนี่ย จะได้รีวิวแบบเต็มที่กันเลย แบบว่ารู้แล้วว่ามันใช้ไง ผมว่าลินแม่งต้องมีแน่ๆโฮลี่
เฮียลองดู
เข้าแบบสวยๆ เอ้ย อ้าว โกแมนซะด้วย
ไปจ้า
อย่าบอกนะเวต้ามัน
ยิงมา
ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยอ๋อกูลืมกูลืม
เดี๋ยวผมเอา ผมเอาโปรอะไรมาวะ
พี่พี่พี่ดูรูป
หกสิบเก้าประตู
เฮ้ยเชี่ยเมื่อกี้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 ลินเมื่อกี้ลินปั่นโค้ง
ห้าสิบเก้าประตู
พี่พี่ดูรูปก่อนพี่
ใช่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 ไอ้นั่นนั่นเนี่ย
ห้าสิบเก้าประตู ห้าสิบเก้าประตู โอ้โห my god
ดูยังไงวะ
ล่าสุดเอง ล่าสุด เจอบั๊กผม
บักอะไรวะน่ะคุณอ่ะ
ตึ๊ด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 
ผมไม่ทันผมไม่ทันขอโทษครับ
โอ้
เฮ้ยเขาแอคใส่เราอ่ะคุณ
ไอ้แล้วก็เป็นโกไม่เก่งเนาะ
โฮลี่
คุณยอมเหรอคุณยอมเหรอโดนแน่คุณยอมเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวใครว้าวะเมื่อกี้
เดี๋ยวไอ้เหี้ย ห้าเก้าห้าเก้าต่อหก
เมื่อผู้คนมีความปรารถนาต่อชีวิตขาดดื่มมานานตั้งแต่เตื้อๆ เขาจะกลายเป็นกอบลิน
มีคนอีเตอร์อี
จาก
เออ
ตามนับไม่ถ้วน
อ่า
เขาต้องต่อ
เรียบร้อย
ขอโทษขอโทษ ผมได้วิ่งโดด
อ่า
โอกาสตีเสมอโอกาสตีเสมอโอกาส
ไป
ไป
ตีเสมอ
เมื่อ
จังหวะนี้แหละ
ป่า
เร็ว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 
โฮลี่ยิง
เกียร์ไม่ทันละ
จริงด้วย นี่มัน ชิโดกับ Sae
ทันไม่ทัน
ยิงเลยไอ้แมลงสาบ
ไม่ทัน
ชิบหายแล้ว
ไม่ป้า เชี่ยเชี่ยไม่ป้า
ต้องเป็นกองหลังต่อไป
ไม่ทัน
เดี๋ยวโดนเลือกตัว
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
พอเราทุกเนี่ย
เย่ตัง
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
มันในคลิปเป็นแบบนี้แต่ก็แต่ในคลิปนี้นะผม ใส่ สามารถสกิล
ไอ้เชี่ยไม่อยากไปได้ตังค์สุ่มเนี่ยเอา
แต่เมื่อกี้ได้ตังค์เท่าไหร่วะ เฮ้ย ได้เป็นพัน
พันเก้า
สามพัน
งั้นก็ คลิปนี้ลงสดเลยละกัน ไม่มีการตัดนะ